แล้วโดนแล้วถ้ามึงเรียกกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
หูตาหรือจะบอด
ฝากไปด้วยนะครับลุง
ลุงเอลพิวจัดลุงเอลพิวจัด
สวัสดีครับมาหา
สวัสดีครับ
ยังไงเนี่ยสรุปยังไงเนี่ย
ยังยังรอคุยอยู่เลยครับพี่
โอ้ยเฮียไรปอนบอกโดนยุบไอ้สัส
โดนโดนยุบครับโดนยุบ
ก็โดนน่าจะโดนอ่ะพี่
ครับ ไม่เหลือ
ฮะ
น่าจะโดนพี่
อะไรอ่ะ
โดน
โดนโดนยุบพี่
เพราะไม่มีไม่มีแท็กแก๊งเหมือนเคสเดียวกับทองสุกอะนะ
ประมาณว่าน้องมันเอ๋อใช่ไหมพี่ แล้วมันก็รอในตู้ปุ๊บ
ใช่ครับ
แล้วมันก็จะเหมือนกับว่าดิ่งมาเอาแท็กแก๊งเหลืออะไรนี่แหละพี่ แล้วจังหวะไฟเข้าตัวเลยพี่โอพีมาเจอแล้วก็ยิงมันตกรถตีหัว ไม่มีแท็กไม่มีแท็ก
วันปักอะ
ไม่ไม่งั้นมึงไม่ลองคุยกับสภาแบบ
ใช่
คุยแล้วครับ
คุยแล้วครับ
แล้วเขาว่า
วิธีทางแล้วครับ
คือวิธีแล้ว
ไม่ไม่มีข้ออะไรเลย
ไม่อ่อนให้ผมเลย
ไอ้เหี้ยแล้วจะมีแล้วแล้วกูจะเอาแท็กแก๊งยังไงอะ
มัน มันไม่ได้ อะกฎคือแบบว่าถ้าสมมติ
คือ ไฟเข้าตัวเลยอะ
ต้องต้องยังห้ามเข้าไฟถ้าสมมติ
ห้ามห้ามห้ามแล้วครับห้ามน่องมัน
คือน้องอ่ะมันมันบอกลาแล้วมันบอกผมฝากด้วยพี่ผมไม่เอาผมฝากด้วยมันจะไม่ตีมันจะไปแล้วอ่ะแล้วสมมติไฟมันเข้าตัวพี่ ก็คือเขามาเจอแล้วเขาก็ยิงมันตกรถตีหัวตายเลย ไม่ไม่ได้ฟังอะไร
อ๋อ คือมันไปดันเข้าไฟ
ใช่เหมือนกับว่า
จังหวะเข้าไฟพอดี
เขาเขามาหาพี่เขามาไฟอ่ะเขาไม่ไฟไฟกับเรา แต่
ใช่คือพวกผมจอดรอหน้าคุกพี่เอาง่าย
อ๋อแล้วจังหวะแบบเขาจะมาเอาแท็กแกงแล้วโอพีก็มาไฟ
ๆแล้วพี่ก็มาไฟใช่แล้วก็ยิงมันตกรถแล้วก็ตัดหัวเลยครับ
อืม
อ้าว
เราต้องรอคนเอาแท็กไปเดี๋ยว
แล้วสภามีมติยังไงบ้างนะ
เนี่ยครับเราคุยอยู่ครับ
ยุบ
กฎข้อสามครับ
ใช่
เขาบอกว่า
ไม่แต่เขาแต่เขาจะประชุมอีกรอบก่อนหนึ่งถูกไหมล่ะมันก็ยังไม่เชิงยุบถูกไหม
เขาบอกว่า
เออนี่ไงเนี่ยไปคุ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 ยไป
เดี๋ยวพี่
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวมาครับ
เออเออสู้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 
โอ้
เยี่ยยุบเลยเหรอ
บอกถึงบอกไงว่าเออปุ๊บอะถ้าเข้าถึงจะถึงจะมีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ถ้าเข้าไฟปุ๊บอะก็คือนับ ไม่มีแท็กแกงก็นับเลยว่าไม่มีแท็กแกง
โอ้แต่อันนี้แอบน่าสงสารนะเหี้ย
เพ ราะเออเพราะฉะนั้นแก๊งเราอะก็อย่าพลาดเหมือนกัน
สรุปยังไงกันเอ่ยมึงมาทรงมึงร้องมาเลยอ่ะ
น่าจะ
ขอโทษพี่
เป็นไงแอร์ดอ
มีคนชนแล้วไม่ขอโทษผม
ไม่ทันครับพี่
ไปไม่ทัน
ใช่ครับปิดแล้วปิดตู้แล้ว
เหี้ย
เอาเราไปไม่ทันหรอกชิงธงอ่ะ
ไม่ทันเลยดิกูไปมาแล้ว
โอ้
สภาพ
กาดเขาบอกว่า
เหี้ย
ปิดงานแล้ว
แล้วสรุปยังไงเนี่ย
ต่อพี่อยู่ต่อพี่ต่อพี่
เย้ขึ้นต่อ
ไหวไหว
แล้วจะกลับมาขึ้นเหมือนเดิมไหมหรือว่าจะมีการเคลียร์
อาจจะเปลี่ยน tier ซะหน่อยพี่
ถูก
ใช่เอาแบบ active
tier สาม
แล้วไหวค่อยขึ้นมาสี่ใหม่โอ้ยพี่สามอย่าพึ่งเลย
คิดว่าจะอยู่ประมาณ
มามองหน้ากันอีก
tier สอง
สอง
น่าจะ tier สองครับ
สิบกว่าหน่อยสิบหน่อยๆหรอ
แต่ tier สามก็งานบ้านฟรีๆนะ
ไม่ฟรีพี่เชื่อผมดิไม่ฟรีหรอก
tier หนึ่งตอนนี้เผลอๆก็ไม่ฟรีนะ
tier หนึ่งมึงจะเจอเนเวอร์ไทม์ไฮเปอร์
ไหนเนเนเวอร์ไทม์อยู่ไหนพี่
เฮ้ย
โอ้มันก็สดจี
มีหน่อยแล้วควักไม่หยุดเลย
สดจีเลยเฮีย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เจ็ดวันนี้ก็พักฟาร์มถูกปะ
ใช่พี่
พักร้อนพี่
ผมผมอยากรู้ว่าประชาชนเนี่ยเขารวมตัวกันได้กี่คนครับเวลาเล่น airdrop หรือว่าไม่จำกัด
รวมได้หมดเลยตอนนี้ไม่มีกฎละ
โอ้โห
มึงก็แบบ
ผมก็ไปผมก็ไปใส่ทองสุกมันเลยอย่างเงี้ยใช่ปะเขาโดน
เลยไง
โดนผมหมดอ่ะผมหมดอ่ะ
มันได้ของอะไรวะพี่ airdrop ของดีปะว่าเปลือง
เหมือนของเหมือนของแก๊งเลยปะ
ไม่ไม่น่าเหมือนนะเหมือนจะใช้เทก้อนเดียวปะ
โอ้ย
แต่มึงแบ่งกันก็คุ้มปะตอนนี้ก็ราคาหลายแสนอยู่นะ
จริง
อันนี้ที่ที่อยู่ก็คือเป็นคน run ถูกปะยัง run กันอยู่ถูกปะเนี่ยสองสี่หกเจ็ด
อ๋อบางบางส่วน
ประมาณสิบสิบสิบห้านั่นไงกูว่าแล้วหายไปไหน
อย่างงี้ airdrop ประชาชนก็ไม่ว่างอีกต่อไปแล้วดิ
คือคักจัดอ่ะพี่
นี่คือคัดลืมลืมเลยอ่ะผมว่าน่าจะมันแหว airdrop แก๊งด้วยผมว่า
เออ
บ้านเลยครับบ้าน
ในไทเทไม่มีไอในใน airdrop ประชาชนไม่มีไทเทมีกล่องซ่อมห้ากล่องปูนห้าถุง
โอ้โหคุ้มจัดเย้
แค่นี้เหรอพี่แค่นี้เลยใช่ไหมพี่
ยืนตกปลาดีกว่า
ที่ได้ข่าวมานะไม่
แบ่งกัน
ปูนห้าถุงคนละถุงไม่พอ
ไทเทมีแค่ในชิงธง
ชิงธงมีทุ่มหนึ่ง
เจอทองสุก infinite อีก
เออ
ไหวพี่
อะไรนะพี่แม็กจะบัฟให้ด้วยเออพี่
พี่แม็กแต่
ดูแท็กแก๊งก่อน
พี่แม็กแต่ที่เราคุยกันไว้อะสูตรสูตรสีเหลืองเท่นะพี่ใช่ปะ
ตลบปอน
ปอน
ใจไปแล้วเนี่ยใจ
เหลืองก็ยังได้นะมึงเป็นประชาชนเหลืองก็เอามึงได้นะเอาจริง
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่จะตีพี่
ชิงธงไม่ได้แล้วหรอ
เฮีย
ชิงไม่ได้แล้ว
ละครับหมดแล้วหมดเวลาแล้ว
เฮ้ยพี่ฮูฮูผมเป็นสีดำอ่ะผมอยากผมอยากใส่
เป็นสีเหลืองแบบเหลืองหวานๆไหมล่ะเหลืองพาสเทลอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
ลุงโฟกเจอบ้านประชาชนก็
ลุงโฟกครับไอปอน free agent นะครับ
free agent
ใจมันก็อยากไปเยอะมันได้ไหม
ไหนปอนเอามาให้พี่
เล่นไม่คุ้มเลย
หมายถึงว่า
ก็ติด cooldown อยู่ไม่ใช่เหรอเจ็ดวันปะ
หมายถึงว่า
อยากเล่นบ้างงั้นเถอะ
หมายถึงว่ายังไง free agent ของมึงเนี่ย
คือรับจ้างเหรอ
เหมือนให้เป็นเดทตอนเป็นหมอเลย
จะอ่าครับพี่
อธิบายดิ
อ่า ตอนแรกมันแบบค่าฉีกสัญญาแบบร้อยร้อยล้านนะครับ ตอนแรกอะร้อยล้านปอนด์อะ
ไม่แพงไม่เอาไอ้เหี้ย
ตอนตอนนี้ศูนย์แล้วครับพี่ศูนย์แล้ว
อ่ะเออถ้าพูด
มันหายไปกับ
เอางี้เอางี้ เห็นพูดเรื่อง free agent อันนี้พูดทำไมไม่ได้จะยุยงหรืออะไรนะ คือพอดีอ่ะ ตอนเนี้ยบอสกูมีไอเดีย อยากทำ academy ชื่อว่า A R E S by เค เอส
เอา by เค เอส ด้วยเหรอ by เค เอส ออกได้ไหม
by เค เอส อ่ะจะจะไม่มีในชื่อนะ แต่จะเป็น A R E S เทพเจ้า A R E S อ่ะ เทพเจ้าสงครามอ่ะ เออ แต่ว่า by เค เอส อาจจะอยู่ในสูตร เรื่องรายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวต้องคุยกับบอสอีกที tier เนี่ยก็คงจะเริ่มประมาณจาก tier tier หนึ่ง tier สองนี่แหละ
คืออะไรครับ
ที่มึงกำลังจะขึ้น
จะรวมมิตรเลยเหรอครับ
ก็จะเป็นแก๊งที่คัดคนเข้ามา
คือรวมมิตรแบบปีศาจปีศาจเคเคทาวเลยเหรอครับ
ใช่ก็ก็จะเป็นพวกศูนย์ academy อ่ะ ถ้าเล่นดีมีฟอร์ม ก็มีสิทธิ์ขึ้นชุดหลักในยี่ห้าของ เค เอส อันนี้คร่าวๆนะ ยังไม่ได้สรุปให้ฟังแบบว่า
ปรากฏปุ๊บทำปุ๊บ สล็อตยี่หกสามสิบมาเลย อืม
อ่า ถ้าถ้าเป็นสล็อตยี่หกสามสิบก็อาจจะมีเลือกขึ้น อันนี้ก็ต้องว่ากันอีกที ยังไม่ได้มีอะไรการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์แค่พูดให้ฟังเฉยๆอืม ในกรณีที่กูไม่ได้ยุให้มึงแยกกันนะ
อ่าเข้าใจครับพี่
แต่แบบว่า
ไอ้แม่ไอ้แม่
ว่าไงเพื่อน
ตามนั้น
แม่ไม่ได้ไหนแม่เนี่ย
ก่อนจะพูดลืมตาก่อนไหม
ตัวอยู่เพื่อน
อ๋อโอเคฟังก็ได้ฟังก็ได้เสร็จแล้วบอก
นั่นแหละ
เปลี่ยนทรงทรง
ถ้าใครสนใจบอกเพื่อนอะไรก็ได้ เดี๋ยวกูนัดคุยกับบอร์ดให้อีกที
เปลี่ยนทรงผมกันน้องขึ้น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 
แล้วก็
ไอโอมมึงโอนให้กูยัง
ถ้าไม่มีอะไรผิดสูตรอาจจะมีสองสี ไม่มั่นใจว่าจะใช้สูตรดำหรือสูตรขาว
นี่นี่นี่
อุ้ย
เอาเท่เลยเนี่ย
มาฝั่งนี้ดิ
อืมอืม
นั่นแหละ
แต่ว่าผมผมหมายถึงว่าถ้าเกิดแบบว่าต้องการคนแบบว่าอยากเรียกใช้คนอย่างเงี้ยครับ เอาไอปอนไปชั่วคราวได้ครับ
ล้น
มา
อ๋อ
ลง
ตอนนี้ เค เอ็น ล้นจัด
โอเค
ล้น แต่อันนี้พูดให้ฟังเฉยๆถ้ามีเพื่อนละกันอ่ะของมึงอะรันกันต่อตามปกติแหละก็เดี๋ยวมึงขึ้นมาก็อยู่ด้วยกันตามปกติ
ก็คือถ้า
แต่หมายถึงว่าถ้ามีเพื่อน ถ้ามีเพื่อนนะ ใครสนใจหรือยังไงก็ลองไปคัดดูก่อน
ดีเซล่า by เค เอส
โอ้โห
สภาพ
เห็นก็เอาตัวเองไม่รอดเหมือนกันครับตอนเนี้ย
ปอนบอลแล้วอย่าง Baby Bad by Iron Bolic อะ
ไม่ไม่ไป
อย่าพูดเลยพี่ มันเจ็บใจอะ
ตัวดีตกรอบเนาะ
พอดีแบบแพ้โอเวอร์อะไม่
ตัวดีตกรอบเนาะ
ใช่ครับ เนี่ยหน้าหน้ากากผมก็หน้ากากเบบี้แบด
อะไรนะตะโกนใครตายนะ
ไอ้ดุกตาย
เป็นไง
แล้วผม
ตอนนี้มีใครถือกล้องติดตัวบ้างปะ
กรอบ
ผมครับผม
กล้องชื่อว่า
เอ่อแม็กซี่บอยครับ
แป๊บนึง
อืม
เรามีเรื่องไม่เข้า
ถ้าเข้าตลอดก็จะมีสิบเจ็ดคนที่ชัวร์ๆนะพี่
อืม
นะครับก็เรื่อย
แล้วกลับไปเอาปะเอาคืนปะหรือว่ารอก่อน
ๆ ผมว่าต้องต้องรอของอันนี้คือผม
ใช่ ฟ้าร้องดังมาก
อยากเล่นเพราะว่า ผมรู้สึกว่า ถ้าเกิดผมไปตีแบบแก๊งสิบห้าคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมรู้สึกว่าพวกผมก็จะไม่ได้บรรยากาศแบบเนี้ย แบบที่โดนกดโดนยิงโดนอะไรเงี้ยครับ บรรยากาศที่มันไม่ได้เล่นอะใช่ผมผมรู้สึกว่า
อ๋อ
อยากอยากให้น้องๆแบบ อยากให้น้องๆแบบเจ็บก่อนอ่ะ
เราเล่นกับ เค เอ็ม ไหมครับ
เออแก๊งแตกแล้วครับพี่
เราเราขึ้นมาใหม่ไง
ขึ้นมาใหม่ก็ลองเล่นกันขำ
เออ
ได้พี่นี่คือตอนแรกอ่ะ ผมคุยกับพี่แม็กคุยกับอะไรเงี้ย หรือเราจะกระชับมิตร เค เอส เลยดีวะพี่
ว่า
ผมว่าคุยแบบ
เล่นไปเล่นมามันจะไม่กระชับ <laughs> กูเห็นเล่นกี่แก๊งแม่งแตกหมดเลยอะ
คือแบบผม
แต่ไม่แน่
ผมอยากให้น้องๆแบบว่ามันมันรู้แบบว่ารสชาติพ่ายแพ้ก่อนอะพี่
ไม่แน่นะ
เพราะว่ามัน feel roleplay อะเนาะคือน้องๆมันก็ตึงใน training อะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม
มันก็ไม่ไม่ค่อยโดนตบเท่าไหร่
อ๋ออีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้าย ไอปอน
เออ
เจ็ดเจ็ด
ครับ
เจ็ด
มึงเปลี่ยนนามสกุลได้ปะ
ขายนามสกุลนะครับ
หรือเปลี่ยนไม่ได้กูถามแค่นี้ครั้งเดียว
เอาตระกูลแน่อันนี้คือขยายอำนาจว่างั้นถูกไหม
ให้น้องตัดสินใจเอาเอง
ขยายอำนาจขยายวงตระกูล
ต้อง ต้องตอบตอนนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไร
ได้ยิน
เอาตระกูลลูกลังไหมครับห้าสิบทู
ได้ยิน
อ่า
ได้ยินคนที่คนอื่นพูดใช่ปะ
ตอนนี้มีใครโกโปรอยู่ไหมครับ
ผมขูดบัตรรอ
พี่แม็กโกโปรอยู่ใช่ปะ
ใช่
กูลงแล้ว
อ่าเซร่าสร้างผมมาครับ ผมจะต้องแบบตอบแทนผู้สร้างด้วยความสำเร็จ
อันนี้ที่ถามว่าใครโกโปรคืออะไรนะ
อ๋อ
โอ้เอาช็อต
โอ้เปียวัฒน์น้องเท่เลย
ไอตัวเล็ก
ปอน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 อย่าเบียวปอน
อ๋อขอโทษพี่ขอโทษขอโทษ
เบียร์อย่างเดียวเลย
โอเค
มันได้เวลาละที่เราต้องไปรันกอว่ะ บ้านเพื่อน
ชิงธงสนุกนะชิงธงสนุกนะ
เจอกันบ้านเพื่อน
โอ้น่ะจะไป
ไป
น่าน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 
ไม่เวลามัน
โอ้ได้หรือเปล่าได้ได้ธง
ได้เวลารันต่อปอแล้วนะ
ไม่ไม่ได้ครับพี่ไม่ได้
เอ้าแล้วโคตรมันแต่ไม่ได้
นั่นแหละตามนั้น
สู้ก็มันเล่นฟรีถือว่าสนุกอยู่
ก็เอาใจช่วยเสมอกลับมาก็นั่นแหละ มีโอกาสได้เล่นด้วยกัน
โอเคครับพี่
แต่แต่ แต่กูลูกลังยังเปิดรับสมัครอยู่นะครับ
ไม่รับแล้วไอ้เหี้ยโอกาสคนละครั้ง
ไม่ไม่ถึง
นรับไงลูกลัง
ไม่ถึงผม
ลูกลัง
ถึงผมจะไม่รีดแต่ผมแบบเป็นหลานเป็นหลานได้ไหมครับ
แต่เรื่องที่เซร่าติดเคสอยู่ข้อหนึ่งก็ลืมลืมไปก็ได้นะพี่ลืมลืมไปก่อน
ลืม
ที่เล่นด้วยกันใช่ไหม
ใช่พี่ลืมลืมไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวก็คงมีเรื่องใหม่แหละพี่
ก็ผ่านช่วงนี้ไปแล้วกัน ว่ากันอีกที
โอเคพี่
โอเคครับพี่
ได้สู้ๆเจอกันกูไปแล้ว
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
เจอกันครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
พี่
ยินดียินดี
ครับ
สู้ๆครับ
ครับพี่
สู้สู้ครับต้องสู้
อย่าเรียกพี่เลยเรียกที่รักก็ได้ครับ
ฮะ
ฮะ
ไม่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 ต้องใส่ใจครับบ้าผู้ชาย
โอเคพี่ตรงดิ
ตอนนี้หลายคนเลย
ใช่แล้ว
ขยับรถหน่อยขยับ
เจอกันบ้านเพื่อนครับพี่
ทำไมอ่ะ
กำลังรันเลยช่วงนี้
พูดมาได้พี่หนุนที่รักรุ่นป้าเขาแล้ว
เออเฮียสไตล์รุ่นป้า
รุ่นป้า